ให้ปัญหาทุกข้อจบที่เรา ด้วยแคลดีทีพลัสเคทู อาหารเสริมบำรุงกระดูก ข้อ จาก ที แอล บาย ซึโยอิ
เปิดคลิปบูรพาทัพฟ้าเพิ่มความโหด ส่ง F-16 บุกสระแก้วครั้งแรก ถล่มฐานเขมร ฮุนเซนไม่ส่ง BHQ แล้ว กลัวไม่มีไว้ป้องกันบ้าน ปฏิบัติการโหดทุกทิศทางจริงๆค่ะสำหรับทหารไทย ล่าสุดกองกำลังบูรพาทัพฟ้าจับมือกัน เปิดปฏิบัติการทางอากาศครั้งแรก ส่ง F-16 ถล่มฐานทหารเขมรบริเวณชายแดนสระแก้วเหี้ยน ทางด้านของฮุนเซนก็เริ่มหวาดผวานะคะ ไม่ยอมส่ง BHQ เข้าร่วมรบ เกรงว่าไม่มีไว้ปกป้องบ้าน เรียกได้ว่ากองทัพอากาศเนี่ยยังคงเนื้อหอมสุดๆนะคะ หลังจากที่ไปตระเวนช่วยถล่มแนวรบกองทัพภาคที่สองมา ตั้งแต่เปิดฉากปะทะกันวันแรกค่ะ ล่าสุดก็มีรายงานนะคะว่าศูนย์ปฏิบัติการกองทัพภาคที่หนึ่ง รายงานเพิ่มเติมปฏิบัติการเมื่อเวลา สิบนาฬิกากองกำลังบูรพาและกองทัพอากาศไทย ร่วมการปฏิบัติการทางอากาศ โดย F-16 โจมตีเป้าหมายทางทหารฝ่ายกัมพูชาหนึ่งที่หมายบริเวณชายแดน ตรงข้ามกับบ้านหนองจาน อำเภอโคกสูง ซึ่งถือว่าเป็นการปฏิบัติการในพื้นที่กองทัพภาคที่หนึ่งครั้งแรกค่ะ ตั้งแต่เปิดฉากปะทะ และก็ยังคงเด็ดขาดเหมือนเดิมค่ะ ไปดูคลิปกันสักหน่อยดีกว่าค่ะ และซึ่งหากว่าใครที่ได้ตามข่าวอย่างใกล้ชิดนะคะ ตั้งแต่เปิดฉากกันวันแรกนี่ก็น่าจะได้เห็นว่าไทยเราเปิดฉากรบทุกมิติค่ะ แบบไม่มีกั๊กเหมือนกับรอบแรก รอบนี้เหมือนคนที่อัดอั้นมานานค่ะ หลังจากโดนรังแกมาหลายเดือนนะคะ พอถึงเวลาเอาคืนเนี่ย ความแค้นที่ถูกแกล้งก็เลยออกมาแบบที่เห็นค่ะ วันที่ เก้า ธันวาคม หกแปด ที่ผ่านมานะคะ บอกเลยว่าเป็นอีกวันหนึ่งที่กัมพูชานั้นเสียหายหนักมากๆ แล้วก็เป็นเหตุการณ์ที่กองทัพไทยได้เปิดฉากใช้ปืนใหญ่ภาคพื้นดิน ขนาด หนึ่งร้อยห้าสิบห้า มม ค่ะ ยิงโจมตีแบบระดมยิงต่อเนื่อง ใส่กองบัญชาการกองพันสนับสนุนที่ เก้า ซึ่งเราก็ได้ตรวจพบค่ะว่าจุดดังกล่าวนั้นมีการรวมกำลังของหน่วยรบ BHQ หลังจากการระดมยิงของฝ่ายไทย และพบว่านายพลของ BHQ เสียชีวิตไปสองนาย และนายพันเขมรเสียชีวิตไปอีกสองนายค่ะ ซึ่งบอกเลยว่ายิงสู้ก็มีแต่ความสูญเสียสำหรับเขมรค่ะ ล่าสุดทางด้านของไทยเพรสนะคะ ก็เปิดเผยนะคะ ข่าวลือค่ะว่าฮุนเซนเนี่ยจะไม่ส่ง BHQ มาช่วยรบแล้ว เนื่องจากว่า ใกล้จะไม่เหลือเอาไว้เฝ้าบ้านอีกแล้วค่ะ มีรายละเอียดบอกว่าชาติมหาอำนาจเงียบไปเลย เขมรผิดแผน ฮุนเซนเครียด ไม่มีใครช่วย ไทยก็ยัดเต็มระบบ บินถล่มไม่สนโลก BHQ ก็เหลือน้อยจากครั้งก่อน จะมาช่วยรบก็กลัวจะโดนตระกูลเตียรัฐประหาร และเพื่อเป็นการสนับสนุนสถาบันทิศทางไทยเพื่อให้ได้นำเสนอข่าวสารสาระความรู้เพื่อเป็นประโยชน์ต่อประชาชนและประเทศชาติ สามารถสนับสนุนสถาบันทิศทางไทยของเราได้ตามหน้าจอที่ปรากฏตามนี้ได้เลยค่ะ
การเตรียมรับมือ
ปัญหาที่คาใจของคนไทยในขณะนี้ก็คือนะครับว่าถ้าไทยรบกับกัมพูชาครั้งใหม่นี้ครับจะเป็นชนวนให้เกิดสงครามโลกครั้งที่สามหรือไม่ครับย่อมขึ้นอยู่กับปัจจัยสามข้อด้วยกันนะครับสำหรับข้อที่หนึ่งนะครับถ้ารบกันนานเกินไปนับเดือนหรือว่ามากกว่าสามเดือนขึ้นไปนี่ครับทั้งสองฝ่ายต้องหาทางระดมอาวุธหรือปัจจัยอื่นมาต่อสู้กันซึ่งโอกาสที่จะบานปลายกลายเป็นชนวนสงครามโลกครั้งที่สามก็มีความเป็นไปได้นะครับส่วนข้อที่สองนะครับความรุนแรงในการรบถ้าทั้งสองฝ่ายต่างใช้อาวุธเข้าต่อสู้กันอย่างรุนแรงความสูญเสียจะมีมากขึ้นนะครับก็จะทำให้ส่งผลกระทบต่อเวทีโลกหรือทำให้นานาชาติเข้ามาเกี่ยวข้องหรือแม้กระทั่งประเทศข้างเคียงก็เข้ามาเกี่ยวข้องด้วยมากขึ้นและข้อที่สามนะครับคือมหาอำนาจจะเข้ามาเกี่ยวข้องมากน้อยแค่ไหนข้อนี้สำคัญเพราะว่ามหาอำนาจนั้นกำลังแข่งขันกันหามิตรความได้เปรียบทั้งในแง่ยุทธศาสตร์ยุทธวิธีและช่องทางความได้เปรียบอื่นดังนั้นทุกประเทศจะเร่งรีบหรือหาโอกาสเข้ามาเกี่ยวข้องหรือแทรกแซงทันทีถ้ามีสงครามเกิดขึ้นระหว่างไทยกับกัมพูชาเพราะสงครามคือภัยที่ทุกคนทุกวัยทั้งชุมชนสถานศึกษาห้องสมุดไม่ควรมองข้ามวันนี้สำคัญที่สุด
หนังสือเล่มนี้อาจเปลี่ยนอนาคตของใครบางคน ส่งต่อไปยังห้องสมุดโรงเรียน หรือชุมชนที่ยังขาดแคลน คุณได้อ่านเด็กๆ ได้โอกาสจุดชนวน สงครามนิวเคลียร์ World War Three โดยนาวาอากาศเอกสำริดทองอิน คำนิยมโดยคุณสนธิยาน ชื่นฤทัยในธรรม โปรโมชั่นพิเศษ หนังสือ สิบห้า เล่ม เพียง หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท เฉลี่ยเล่มละ หนึ่งร้อยสามสิบสอง บาทเท่านั้น พิเศษ ส่งฟรีถึงโรงเรียนหรือห้องสมุด